ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีทุกท่านด้วยจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า ก่อนจะไปรับชมแนวทางเบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนเนาะจ้าเนาะสำหรับผลฮานอยมื้อวานนี้ สำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้แอดมินหนูน้อยยินดีกับทุกท่านที่ถือรางวัลด้วยจ้าเด้อ ฮานอยเมื่อวานเข้าไปในรอบพิเศษนะจ๊ะเนาะรอบพิเศษหกชุดเด่น หกแปดตัวกลับด้วยจ้ะเด้อหกแปดตัวกลับนะคะ เลขในตารางเข้าไปรอบ วี ไอ พี ด้วยจ้ะเด้อ ห้าหกหกห้า เด่นรองมาเหมิดนะจ๊ะเนาะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วพบพ้อกับทางช่องแอดมินหนูน้อยแล้ว แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำในเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางเลขฮานอยเนาะจ้ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นำเนาะจ้ะเนาะจังสิบ่พลาด ทุกคลิปที่แอดมินได้นำมาลงให้เนาะจ้ะเนาะสำหรับหกชุดเด่นนั่นก็อย่าเผลอเด้อจ้ะเด้ออย่าเผลอเนาะจ้ะเนาะต้องติดตามทุกวัน จังจะรู้เนาะจ้ะเนาะรู้แนวทาง สำหรับท่านใดที่สนใจ ครีมกับสบู่ โทรเข้ามาสั่งได้เลยเด้อจ้ะเด้อเบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะ สั่งของเท่านั้นนะคะหรือว่าจะทักไลน์ ก็ได้นะคะเมมเบอร์ทักไลน์หาแอดมินได้เลยนะคะ สั่งของเท่านั้นเด้อจ้ะเด้อครีมกับสบู่เนาะจ้ะเนาะ ระเบิดขี้ไคลกับน้ำนมเขา ตอนนี้ของกะยังบ่เข้าเด้อจ้ะเด้อจะมีแค่ชมพูเร่งขาวนะคะ สำหรับครีมทาฝ้าก็ยังสั่งได้เนาะจ้ะเนาะครีมทาฝ้านี่โทรเข้ามาสั่งได้เลยมีของพร้อมส่งสำหรับสบู่นั่น จะมีแค่เร่งขาวเด้อจ้ะเด้อ รับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้า แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขในตารางนะคะ หนึ่งหกแปด สองเจ็ดสามนะคะเลขในตารางนะคะเด่นหนึ่งและรองสองนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เด่นหนึ่งและรองสองนะคะ หกชุดเด่นนะคะ หนึ่งสอง หนึ่งแปด สองสาม หนึ่งสาม เจ็ดแปดและ สองแปดนะคะ สามชุดเน้นนะคะ หนึ่งสอง หนึ่งแปดและ สองสามนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจครีมก็โทรเข้ามาสั่งได้เลยนะคะแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ